สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาอัปเดตนะครับ ข่าวสารเหรียญคริปโตเคอเรนซี ข่าวสารเหรียญ bitcoin นะครับ ในมุมมองของช่อง BTS Official นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับผู้เชี่ยวชาญกำลังหาคำตอบว่า Cardano ADA นั้นนะครับ จะมาฆ่าเหรียญ Ethereum ได้จริงๆ หรือไม่นะครับ นายลาร์กเดวิดนักวิเคราะห์สกุลเงินดิจิทัล ชื่อดังได้ออกมาแสดงความเห็นว่าเหรียญ Cardano หรือว่าเหรียญ ADA นั้นเป็นนักฆ่า Ethereum ในขณะที่อีกหลายคนต่างก็คาดหวังให้เหรียญดังกล่าวขึ้นไปอยู่บนอันดับ 2 ของโลกแทนที่เหรียญ Ethereum กันแล้วนะครับ หรือเหรียญด้าน Smart Contract ที่กำลังประสบปัญหาด้านการ scaling เพื่อขยายเครือข่ายอยู่ในขณะนี้ โดยอ้างอิงจากวิดีโอของนายเดวิดนั้น เขาได้อธิบายว่า ปัจจุบันเครือข่าย Ethereum กำลังเป็นผู้นำในตลาดอยู่เนื่องมาจากว่ามันมีชุมชนการพัฒนาแบบกระจายอำนาจ ที่ใหญ่ที่สุดในวงการคริปโต และล้ำหน้าเหรียญอื่นๆ ไปแล้วในแง่ของจำนวนนักพัฒนาที่กำลังพัฒนามันอยู่นะครับ เขายังกล่าวอีกด้วยว่า Ethereum นั้นล้ำหน้ากว่าแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะอื่นๆมาก โดยมองว่ากิจกรรมของนักพัฒนาซอฟต์แวร์นั้น แทบจะไม่เกี่ยวข้องเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนะครับ เขามองว่าตอนนี้สิ่งที่ Ethereum ขาดก็คือการอัปเกรดสำคัญ และรวมถึงความจริงจังในการอัปเกรดเหล่านั้น โดยพื้นฐานแล้วแนวทางของ Ethereum คือการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด หรือการปรับปรุงจุดบกพร่องในเครือข่าย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้มีการอัปเกรดเครือข่ายที่สำคัญอย่างแท้จริง ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ตรงกันข้ามกับเหรียญ ADA มีการพัฒนาแล้วก็อัปเกรดอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ